กลุ่มเยาวชนรักหาดบ้านไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตนะครับกับบทบาทนักเก็บขยะที่ลอยมาติดชายหาดนะครับเพื่อนำไปต่อยอดเป็นชิ้นงานสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจรวมถึงเป็นต้นแบบให้อนุรักษ์ธรรมชาติกับเยาวชนกลุ่มอื่นๆไปด้วยครับ ที่หาดไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตในอดีตนั้นถือเป็นบ้านของเต่ามะเฟืองครับเพราะว่าเป็นที่วางไข่แต่ว่าการเติบโตของการท่องเที่ยวก็ส่งผลให้เต่ามะเฟืองหายไปครับรวมถึงมีขยะทะเลที่ลอยมาเกยตื้นชายหาดกันโดยเฉพาะถ้าเป็นหน้ามรสุมและยังเจอเต่าเนี่ยติดมากับกองขยะด้วยจึงเกิดการจัดตั้งกลุ่มเยาวชนรักหาดบ้านไม้ขาวครับมีครูโยดาหรือว่านางสาวกนกวรรณสมบัติคุณูปการเป็นผู้ก่อตั้งเอาเยาวชนอายุระหว่าง 4-14 ปีครับเป็นสมาชิก 22 คน ชักชวนเด็กๆมาเก็บขยะกันในช่วงวันหยุดนะครับแล้วก็วันปิดเทอมด้วยเด็กๆก็ทยอยเดินเก็บขยะไปรอบๆหาดนะครับบางครั้งก็มีโอกาสช่วยเหลือเต่าทะเลซึ่งติดอยู่กับกองขยะทะเลไปโดนเศษอวนรัดอยู่ก็มีครับเพราะว่ายังมีขยะทะเลที่คลื่นซัดเข้ามาอยู่ที่ชายฝั่งจำนวนมากและมีขยะตกค้างเยอะครับในขณะที่คนเก็บก็มีน้อย
แล้วก็เด็กๆนะคะ จะเป็นเด็กๆอยู่ในหมู่4ของบ้านแม่ขาวนะคะแต่ว่าต่างโรงเรียน ทีนี้คำว่าต่างโรงเรียนนะคะมันก็จะดีอย่างหนึ่งเพราะว่าแต่ละโรงเรียนจะสอนไม่เหมือนกันถูกไหมคะแล้วก็เราจะให้เด็กมาแชร์ความรู้สึกที่กัน แล้วก็หนึ่งมาอยู่กับครูไม่ให้เล่นโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์มาได้ช่วงเบรกแล้วก็หาข้อมูลที่เราสามารถจะช่วย สัตว์ทะเลหรือว่าสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนค่ะ ก็ครูก็จะสอนตรงนี้แล้วก็เด็กเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบว่าพ่อแม่อนุญาตด้วยค่ะ ถ้าเด็กชอบพ่อแม่ไม่อนุญาต พ่อแม่ไม่ชอบมันก็จะสอนกันยาก แล้วก็ถ้าพ่อแม่ชอบ แต่ลูกไม่ชอบ มันก็จะสอนกันยากก็เลยให้อยู่ในแนวทางเดียวกันค่ะ
มีเพื่อนๆมาเก็บด้วยค่ะ แล้วก็ได้เล่นด้วยกัน แล้วก็เราก็ได้ช่วยสัตว์ทะเลด้วยค่ะว่าเราเก็บขยะ เก็บเชือกขึ้นมาเพื่อไม่ให้มันไปพันกับตัวเต่าค่ะ
ไม่อยากทำหนูรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าเราช่วยเก็บเพื่อจะได้ช่วยสัตว์ทะเล แล้วก็เวลาเราเก็บเสร็จแล้วก็เอามาแยกบางทีใครจะเอาไปก็เอาไปได้เลยค่ะ หรือว่าขยะทะเลบางส่วนเหมือนเช่นฝาแล้วก็จะเอามาร้อยกับเชือกแล้วก็ เราก็เอาไป ทำเป็นศิลปะได้ค่ะ
คัดแยกขยะที่ได้มาครับถ้าเป็นขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ก็จะแยกไว้ให้กับผู้ที่ต้องการส่วนขยะที่รีไซเคิลไม่ได้ส่วนหนึ่งจะทำเป็นงานศิลปะครับหรือว่าอีกส่วนก็มี Life Like a Local นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตของใช้จากขยะทะเลเป็นภาคเอกชนก็นำขยะจากทะเลแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆทางกลุ่มนะครับยังได้รับการสนับสนุนจากนางสาวอรทัยเกิดทรัพย์นักกิจกรรมด้านสังคมเข้ามาขับเคลื่อนด้วยแล้วก็เด็กๆที่เก็บขยะมาคุณผู้ชมยังได้มีส่วนร่วมออกแบบชิ้นงานตามความสร้างสรรค์จากขยะทะเลที่คัดแยกไว้ครับโดยเฉพาะชิ้นส่วนของอวนซึ่งมีค่อนข้างมากนะครับเกิดเป็นพวงกุญแจแล้วก็ตั้งชื่อว่านักเก็บขยะครับ
ทำไมเราถึงชื่อนักเก็บขยะ เพราะว่าน้องๆบอกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาอยากให้มีคนแบบนี้เยอะๆ ช่วยกันเก็บขยะตามชายหาดที่พัดพามาหรือนักท่องเที่ยวที่ทิ้งไป เพื่อลดขยะลดให้ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเรียกตัวนี้ว่านักเก็บขยะ แต่ว่าถ้านักเก็บขยะลดลงก็จะดีมากน้องๆบอกว่าอยากให้วันหนึ่งนักเก็บขยะลดลงนั่นคือแปลว่าทุกคนรักสิ่งแวดล้อมในจังหวัดภูเก็ตไปด้วยกันค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเกิดขึ้น และก็จะมีการต่อยอดต่อไปในผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อค่ะ
ผลงานที่ผลิตได้ยังจัดแสดงที่ตลาดนัดคนดีของทางเรือนจำจังหวัดภูเก็ตเดือนละครั้งด้วย แล้วก็มีจัดเวิร์กช็อปสร้างชิ้นงานนักเก็บขยะสำหรับคนมาร่วมงาน เพื่อสร้างความตระหนักรู้และก็สร้างแรงบันดาลใจเป็นต้นแบบการรักธรรมชาตินะครับ เด็กๆที่มาเก็บขยะก็บอกว่าอยากจะให้นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาที่นี่ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ เพราะว่าหลายครั้งยังเห็นทิ้งขยะอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ต่างๆกันอยู่เลยทั้งที่ก็มีถังขยะวางไว้ให้ด้วยครับ